ครับก็วันนี้เอกแล้วพาผู้ชมทุกท่านนะครับ
มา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 ยืนรองนี้เร็วๆลูกค้าคนไหนจะซื้อยำมาต่อคิวเลยนะ
พามาดูนะครับ นี่ยำแซ่บซิ่งมาแล้วนะผู้ชม
คนไหนจะกินยำมาต่อคิวเลยจ้า
อย่าไล่คิวมาแล้ว
ไปเรียกยายสาวมาหาแม่เหนียว ไปเรียกยายสาวมาหาแม่เร็วๆมาเร็วๆคนไหน้จะกินยำมายืนรอตรงนี้เลย
อันนี้อันนี้คือเดินตามคิวเลยครับ โอ นี่ ตามคิวเลยมาดูดูดู
เร็วๆมานี้เลยมานี้เลยนี่ร้านยำอยู่นี่
เราจะรับบัตรคิวกันก่อน
ใช่ใช่ยืนรอคิวตรงนี้เลย
อ่านี่คิวครับ ไปดูครับ อันนี้เป็นร้านดังจากชลบุรีเลยนะครับ
ใช่
สวยแซ่บซิ่งชลบุรี
สวยแซ่บซิ่งเจ๊ฝน
เจ๊ฝน
อ่า เจ๊ฝนเจ๊ฝนยังไม่เห็นเจ๊ฝนเลย
คิวชลบุรีก็คิวยาวแล้วนะ
ใช่มานี่คิวยาวกว่า
อ่าวันนี้จะต้องคิวยาวกว่านะ
อยู่ชลบุรีนี้คนก็ไปนั่งรอคิวตั้งแต่เที่ยงคืน
ผมเคยเอากลางร่มกันเลยนะ
ใช่จริงๆอันนี้เขามาให้เรากินถึงที่นี่ถือว่าเป็นบุญปากของเรานะ
<laughs>
พี่ยาคิวแรก
อ้าวไม่อยากคิวแรก
เฮ้ยพี่ยาคิวแรกนะห้ามแซงนะ
กลายเป็นคิวที่สองไปแล้ว
ห้ามแซงนะพี่ยาคิวแรก
ถ้าอยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
โอ้ย ฮะ คนรอตั้งแต่เจ็ดโมง แม่ค้ามาถึงสิบเอ็ดโมง เอ๊ะ
วันวันนั้นเรานัดกันเท่าไหร่นะ
นัดกันเจ็ดโมง
วันนั้นน่ะนัดเจ็ดโมง
ใช่พี่อาบอกให้มาเช้าเช้า
ชุดละสี่ร้อยยี่สิบห้าชุด
อ่ะชุดละยี่ห้าชุดละสี่ร้อยยี่ห้าชุดจองไว้ตั้งแต่หกโมงเช้า
จองตั้งแต่หกโมงเช้าเลย
เร็วๆไม่ไงไม่เกี่ยวกันในแถว ไม่ไม่ไม่อันนี้เข้าแถวก็คือเข้าแถว
อันนี้ลูกค้ามารอ
ไอ้เจ้านั้นเจ้าเดียวยี่สิบห้าชุด
แจกแจกบัตรคิวก่อนเลยไหมครับ
อ่าแจกบัตรคิวก่อนได้ไหม
ไม่ไม่เขาต่อคิวกันอยู่
มันจะมันจะนานครับ
เอามาเดี๋ยวเราเรียกคิว
แจกบัตรคิวก่อนดีกว่า
อ่ะเอาบัตรคิวมาแจก เจ้ายี่ห้าชุดค่อยเอาทีหลังไหม
ก็แล้วแต่เขาถามดูครับเขาใช้เมื่อไหร่
เขามาก่อนนะ
เขาใช้เมื่อไหร่ล่ะ
เขามาก่อน
ถามเขาว่าใช้เมื่อไหร่เขาเอาเลยไหม
เขาไปไหนล่ะยี่ห้าชุดอยู่ในโรงงานเหรอ
อ่าเอาเลยเปล่าถามที่เอาเลยเปล่า เอาเลยเปล่า
เอาเลยไหมให้คนอื่นก่อนไหม ฮะ
แบ่งทำ แบ่งทำ
แบ่งไม่ได้ดิ
คือหมายความว่าเขาถามว่าเขาจะเอาเอาก้อนหรือเอาหลัง
กี่โมงเอากี่โมง
ไม่ก็เขาทำหน้าร้านมั่งทำออเดอร์ผมมั่งทำหน้าร้านมั่งทำออเดอร์ผมมั่งอย่างเงี้ย ก็คือมันจะได้แบบ
โอ้ถ่ายวีดีโอป่ะโอ้ถ่ายวีดีโอไว้ดิ โอ้ถ่ายวีดีโอ
จะได้พร้อมกันไง
ใส่ปลาร้าไหม
อ้าว อ้าวเอาเรื่องแล้ว
ลองโทรถามว่าจะใส่ปลาร้าไหมเขามาสั่งแล้วก็กลับไปแล้วเขารอไม่ไหว
เอาเรื่องแล้ว
เอามาพี่ยาคิวแรก
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวทำเดี๋ยวเดินมาบอกแป๊บนึง
พี่ยาบอกคิวแรก เจ๊ฝนคนลุมไปเลยไหม
ครับ มามาอยู่ร้านพี่ญานี่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วครับ เป็นเจ๊ฝนคนรุมแล้วตอนนี้
เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่ครับเดี๋ยวเรากำลัง
ไม่เอาเปลี่ยนใหม่เป็นเจ๊ฝนคนรอ
ชาร์จแบตอยู่ชาร์จแบตอยู่
รอตั้งแต่เจ็ดโมง เอาไอ้ไอ้ไอ้แคบหมูนั้นผัดไปให้เขาชิมแคบหมูนั้นก่อนว่าเราทำให้ครัว ถ้าได้ก็ทำให้เขา ไอ้ ผัดผัดของกระจกก็เหมือนกันถ้าเขาใช้ได้ก็ทำให้เขา
ไป ไป
เอาให้ลูกค้าก่อนก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะไปเดินนู่นเดินนี่พอมาถึง
แต่อย่าลืมนะ
อันนี้คือเป็นการจัดร้านของเจ๊ฝนยำแซ่บซิ่งนะครับ เอ่อสวยแซ่บซิ่งชลบุรีนะครับเป็นการร้านจับร้านยันในโกดังพี่ญาคนรุมวันแรกที่เดินทางมานะครับวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับที่เดินทางมาในการเรียกว่าเตรียมจะขายแล้วตอนนี้นะครับคิวนะครับเข้าแถวเรียบร้อยแล้วนะครับรอดำเนินการเปิดการแสดงนะครับนี่นะครับอ่าเปิดการแสดงกันนะครับ
โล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  โลโล
แข็งแป๊บ
มะม่วงมะม่วงสับ นี่มะม่วงอะไร
มะม่วงวันนี้เราใช้โชคค่ะแม่
โลกอนันต์
โชคอนันต์ค่ะเพราะว่ามันจะมีความกรอบ มีพิเศษด้วยค่ะแม่ วันนี้นะคะเนื่องจากร้านเรานะคะจะเป็นยำทะเลแล้วก็แซลมอนเนี่ยเราจะเอาเข้ามาเองนะคะก็จะมาทั้งตัวแต่ส่วนที่เราจะเอามายำนี่จะเป็นเนื้อเป็นเนื้อเฉพาะส่วนส่วนที่ไม่ได้เอามายำก็จะเช่นอะไหล่แซลมอนหัวปลาแซลมอนพุงและหนังนะคะพิเศษนะคะในห้างนะคะในห้างแดงนะคะชุดละร้อยกว่าแต่สำหรับวันนี้นะคะเราเอามาให้ลูกค้า
ไม่ตัว
แทนคำขอบคุณคือผลนะเก็บมาให้งานนี้โดยเฉพาะเลยหัวละห้าสิบบาท ชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะจำนวนจำกัดนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าขอบพระคุณค่ะ
ตบมือดิเขาขายแค่ห้าสิบบาทอ่ะ
เราน้ำแข็งขึ้นก็จัดได้แล้ว
ดูปูดิดูปูดิ
ขอขอให้พี่เข้าน้ำแข็ง
หอยหวาน โชว์ด้วยเหรอ กินดูดิหอยหวานไหม
เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยจัด
นี่ยังไม่ได้ยำนะ
ยังไม่ได้ยำนะหวานขนาดเนี้ย ถ้ายำมันจะอร่อยขนาดไหนวันนี้ยอม
ยอมเลยครับ
ยอม
ชุดแม่ค้าแซ่บกว่ายำอีก
เป็นโรคกระเพาะอยู่นะ
อ๋อ
ยอม
ยอม
ซื้อยาไว้แล้ว
<laughs>
ซื้อยาธาตุไว้แล้ว
นัดหมอแล้ว
ฮะ
นัดหมอแล้ว
นัดหมอไว้แล้ว
นัดหมอล่วงหน้า
ว่าวันนี้ยังไงยังไงก็ต้องกิน ไอ้ปลาเอาเอายาธาตุน้ำขาวมารอไว้ก่อนเลยเร็วไอ้ปลา
หมอห้ามก็ไม่ฟัง
หมอห้ามก็ไม่ฟัง
<laughs>
เป็นโรคกระเพาะอยู่นะ หมอบอกห้ามกินเผ็ดๆห้ามกินเปรี้ยวๆ วันนี้ก็จะกินน่ะ
อ๋อ
ให้กินแน่นอนโหนี่ไข่แมงดา
ได้
ไข่แมงดา
อันนี้ไข่อะไรอ่ะ
อันนี้ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึก
ได้ไข่ปลาหมึกไข่แมงดา
นี่นี่ไข่ปลาหมึก สดสดเด็ก ไข่ปลาหมึกสดสด นี่ยังไม่ได้ยำนะ ไม่มีความคาวเลย ไม่คาวเลยนะ เก็บแล้วยำแล้วของแรกเลยโห โห ไม่แพง อันนี้กล่องละสี่ร้อยไปอ่ะพี่
สี่ร้อยครับ
นี่ห้าสิบบาทใครจะเอาเอาเลยนะ เอาไปต้มยำได้นึ่งซีอิ๊วได้ใครอยากได้เอาไปเลยเอาน้ำแข็งมาใส่เลยไหม ฮะ หัวปลาแซลมอนถุงละห้าสิบบาท อันนี้ไม่ต้องรอคิวได้เลยอย่าแตกกะทิเดี๋ยวพี่ยาหยิบไปให้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ยำ
อะไรสั่งไฟให้แล้ว
ยืนอยู่ตรงนั้น ใส่ถุงเดี๋ยวให้พนักงานหิ้วไปให้ อยู่ในแถวอ่า อยู่ในแถวนะ ใช่ใช่ เดี๋ยวมันไม่ได้ไง เดี๋ยวลูกคิวเดี๋ยวลูกคิว
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดไม่ต้องออกนอกแถว
รอตรงนั้นแล้วพอมาถึงตรงนี้แล้วเอา ถึงดิเขามาเยอะ
วัด
ไม่แต่เขาเขาทำไป
เราเจอแต่ศึกหนักๆของมันต้องพร้อมจ่ายเลยค่ะ
กี่หัว
แสดงว่าพี่ยังไม่เคยเจอที่นี่เลย
สี่หัวเยอะไปมึงตัดคนอื่นบ้าง
ชลบุรีกลางร่มรอกันนะ
เออที่ชลบุรีเออนะ
เขากลางร่มรอกันเลยนะ
มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอยู่ชลบุรียังไม่ได้กินเลย
<laughs> ลูกค้าชลบุรีมีโอกาสมาเที่ยวโกดังพี่ญานะคะ
แถวอยู่ไหนแล้วท้ายแถวอยู่ไหนยกมือหน่อยโน่นแถวอยู่โน่นแล้วไปแก้วมึงไปต่อคิว ไปมึงไปต่อคิวมึงอยาก ต้องต่อคิวเหมือนคนอื่นเขา
ยอดอ่ะ
อันนี้ชุดสี่ร้อยใช่ไหมครับ
สี่ร้อยเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรไม่มี
ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
นี่เป็นระบบการทำงานของเขานะเดี๋ยวเราไปดูระบบการทำงานของเขาขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างนะไปดูกันนะครับปะ
ต้องเข้าแถวนะ ยังไงก็ต้องเข้าแถว ถ้าเอาหัวก็ต้องเข้าแถว
นี่คือว่าตอนนี้คิวยาวมาเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวไม่พอเพราะคนในแถวเขาก็เอาไง
คิวคิวอยู่นี่นะครับ
ลูกค้ารบกวนไปต่อแถวนะเอาคิวสุดท้ายยกมือหน่อย คิวสุดท้ายยกมือหน่อย เร็ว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 
สี่ร้อยห้าสิบ
เมื่อเข้าคิวมาก็มาจัดเรียกเลือกเลือกเมนูตรงนี้ใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับ น้องวัด น้องวัด
ขั้นตอนแรกเมื่อต่อคิวมานะครับเราก็จะมาถือแล้วเลือกเลือกคิวแล้วก็สั่งเมนูต่างๆนะครับ
อย่าแซงอย่าแทรกกันนะลูกค้า
อ่ะผมขออนุญาตดูเมนูได้ไหมครับวันนี้สั่งอะไรบ้าง อืมเขาเรียกว่ายกใหญ่สี่ร้อยอ่าอันนี้เป็นราคาที่แพงที่สุดในร้านแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อสี่ร้อยบาทนะราคาแพงที่สุดในร้านแล้วนะผู้ชม อ่า
เจ๊กระเป๋าตังค์อยู่ไหน
นี่แล้วก็คิวนะครับรอคิวตรงนี้ครับถือบัตรไว้ครับถือบัตรของตัวเองไว้นะครับ
เดี๋ยวให้ให้คนอื่นให้ลูกค้าเบาๆลงหน่อย
ถือบัตรของเราตรงนี้นะครับแล้วก็
ให้แม่กินโชว์เลยเหรอ
ต่อคิวนะครับ
ไลฟ์สดเลยอ่ะไลฟ์สดมา พี่เอกไลฟ์สดเลยพี่ไอกินโชว์
ถ่ายคลิปก่อนเนี่ยมั้ง
มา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  กินตรงไหนกินตรงนี้เลย
ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปก่อน เออถ่ายคลิปก่อนจะเพิ่งไปไหน ถ่ายคลิปก่อน
ไม่ผมไลฟ์อยู่
อ๋อผมผมพูดถึงว่าเนี่ยตอนถ่ายคลิปไปเลย พี่ยังไม่ไลฟ์ถ่ายคลิปไปเลยเดี๋ยวพี่ค่อยไลฟ์ เอาคลิปล้านวิวก่อน เออคลิปล้านวิวก่อนจะเพิ่งถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไลฟ์
เดี๋ยวฝนมาจากสวีเดนเนี่ยคนนี้ นี่
สวัสดีค่ะ
ซื้อกี่กล่องนะหนูอะ
ทุกอย่างเลยครับ แซลมอนสามจ้า น้ำยำแบบสุกล้าหรือไม่ล้าครับคุณพี่ไม่ล้า
บ่อยๆ เดือนละครั้งก็โอเคนะครับ จะพยายามให้ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะกินก็ตามไปที่เพจนะครับสวยแซ่บซิ่งนะครับ
ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอมีโอกาสอาจจะยกทีมงานแบบมามอบความบันเทิงให้ด้วยนะ อ่า เพราะเพราะว่าแอบเห็นเครื่องเสียงแล้ว
ใหญ่ไม่ปลาร้าสี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกโอเคจ้า
ลูกค้าคนไหนได้บิลแล้วมายืนฝั่งนี้เนาะ ลูกค้าจ๋า พี่เอก
มันเยอะมากเลยคุณผู้ชมนี่มันสี่ร้อยนะครับ
ลูกพี่เอกให้ลูกค้ามายืนฝั่งนี้ไหม คนไหนจ่ายตังค์แล้ว เนาะ
ปลาร้า
ยังยังยังเขายังไม่ได้ทำเล็กขึ้นมา
ครับ
ของเขาของเขาก็ยังยกเล็ก
มันไม่พอว่ะ
อันนี้ยกเล็กนะครับ ยกเล็ก
ใช่ค่ะ ยกเล็กสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าใหญ่สี่ร้อยนะครับ
ใหญ่สี่ร้อยค่ะ
หมูไม่มีนะคะไม่มีแยกผักไม่มีแยกแมงดาหรือว่าอะไรนะคะผมนอกจากลูกค้าไม่ทานแมงดาไม่ทานตัวไหนตัดออกได้เลยนะคะประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เพื่อความรวดเร็วค่ะ ทดสอบระบบวันแรก แม่
เป็นโรคกระเพาะอยู่แต่ก็อยากกิน
ค่ะที่ยังไม่เคยทานร้านยำแซ่บซิ่งนะคะ เมนูยำของเรานะคะ มันจะมีเมนูยกใหญ่หรือชุดใหญ่ที่พี่ญาทานในคลิปนะคะ ในราคา สี่ร้อย บาทนะคะ มีแซลมอนปูม้ากุ้งสดหอยแครงไข่ปลาหมึกไข่ปูไข่แมงดาและก็ไข่แดงเค็มนะคะ แล้วก็จะมีชุด ถ้าหากลูกค้าทานชุดใหญ่ไม่หมดนะคะ ก็จะมียำยกเล็กนะคะ
ร้อนร้อน ร้อน
ยำยกเล็กกล่องเล็กนี้นะคะ รวมทุกอย่างนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เช่นเดียวกันนะคะ น้ำยำมีสองสูตร สูตรปลาร้าและไม่ปลาร้านะคะสำหรับยำยกใหญ่เราจะให้เป็นขวดใหญ่ ส่วนยำยกเล็กก็จะเป็นไซส์ไซส์เล็ก
ช้อนใหญ่ๆช้อนใหญ่ๆ
ขวด ขวดใหญ่ไอขวดใหญ่สำหรับยำยกใหญ่แล้วก็ขวดเล็กให้สำหรับยำยกเล็กแล้วก็ไซส์อื่นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูดีๆนะ น่ากินมากเลยอะ
ยำยกร้าน
สี่ร้อยโอ้โคตรคุ้มอะ
โอ้โหได้เลยครับสี่ห้าคน
ได้ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ดีเลย
อืม อืม
บอกได้เลยค่ะบอกได้เลยนะ
อร่อย
แม่แมงดากับแม่
อร่อย อร่อย
เหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยกว่าเดิม
อร่อยเหมือนเดิมนะครับ
อร่อยกว่าเดิม
อร่อยกว่าเดิมด้วยโอ้โห
อืม ดูแซลมอนเนี่ย
รอมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ค่ะ นี่จ้ะ
ไม่บางนะ ไม่บางนะ
ลูกค้าที่มาใหม่มาหาหนูทางนี้ก่อนนะจ๊ะ
ฮัลโหลเจ๊ฝนจะมาอีกไหม
มาค่ะ มาค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะมาอีกนะเรา อัดคลิปวิดีโอไว้แล้วเป็นหลักฐานเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาอีก
แต่เป็นเดือน เป็นเดือนหน้านะแม่
เดือนละหนึ่งครั้งเจอกันกับ ยำเจ๊ฝนแซ่บซิ่ง
จะมาให้เช้าค่ะ
เดี๋ยวจะเอาคาบาเล่มาช่วยโชว์ให้ชมด้วย
รอยำแล้ว
โอ้เต็มไม้เต็มมือครับนี่
ยี่สิบชุด
ยี่สิบชุด
มาจะพาหนูช่วยแม่ผมด้วย
อ๋อ
แล้วเจ๊ฝนโสดไหม
ดิฉันต้องแนะนำตัวก่อนนะ
จริงเหรอเจ๊ฝน
เป็นแฟนพี่ฝน แนะนำตัวเขา
เจ๊ฝนจริงเหรอ
ทำไมทำไมถามว่า
จริงเหรอเราอ่ะ
อันนี้แบรนด์เหรอครับเนี่ยอันนี้แบรนด์ได้ผลแล้วครับ
พี่พี่รู้อยู่แล้ว กันซีนตลอดเลย
อ๋อยืนยืนคึมขึมเมื่อกี้นี่คือไม่ได้เลย
ใช่
พี่พี่เซฟแซลมอน
ผู้รักษาผลประโยชน์ โอ๊ยไปไม่ถูกเลยอะไรนะ
แม่แกล้งไม่รู้หรือเปล่า
นึ่งซีอิ๊วใส่เห็ดหอมใส่ใบตั้งโอตัวนั้นอะ
ไอ้นี่มันขาย
อ๋อ
มันขายหมูยออยู่ข้างๆเนี่ย
ยำไข่รวมไม่แดงเค็ม
สี่ร้อยบาทไปเอาตังค์มา
คือคือคือยกใหญ่กับยกเล็กจะต่างที่ขนาดปริมาณ
เจ๊ฝนครับที่นี่พอๆกับที่ชลบุรีไหมครับ
พี่ยกใหญ่คืออะไรนี้
โอ้ยพี่ ก็
ปลาร้าไหมจ๊ะ
ถือว่าพอกันนะ
พอกันนะที่ชลบุรี
ใช่ค่ะแต่ที่นี่ก็คือระยะเวลา น่าจะเท่ากันสี่ห้าชั่วโมงสั้นๆพอแม่ปิดห้าโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โกดังปิดห้าโมงก็น่าจะพอกัน
แต่พี่รอเลยนะพอดีสีฟ้ามันหลุด
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
สองร้อย
ราคาเดิมตั้งแต่แรกเริ่มที่เปิดเลย
เดินมาหาน้อง
ปกติจะมีไข่ปลาแต่นี่เราตัดออกใช่เพราะไข่ปลาราคามันสูงคือเราไม่เราไม่ได้ขึ้นราคาสินค้าแล้วก็เราไม่ได้ลดปริมาณลงเราก็เลยพยายามประคองไว้ค่ะพี่
ครับ
มอนมอนมอน
พี่ต่อได้เลยนะ
อันใหญ่นี่เท่าไหร่
จ๋าสี่ร้อยแม่
ทำบัตร
เลขสองไหนอยากกินยำ
ตอนนี้น่าจะถึงประมาณเก้าเดี๋ยว
คนไหนอยากกินยำแซ่บซิ่งเจ๊ฝนนะเจ๊ฝนแซ่บซิ่งนะที่โรงงานพี่ญาคนรุมก็มาได้แค่เดือนละหนึ่งครั้งเพราะว่าคิวเขาเยอะ นะเขาจัดคิวแทบไม่ได้เลยนะกว่าจะนัดมาได้นี่ก็สอง
เก้าแล้วจ้ะพี่จ๋าแป๊บเดียวจ้ะไม่นาน
นะ ก็เลยก็เลยก็เลยติดตามเพจพี่ญาดูก่อนว่าพี่ญาโพสต์เมื่อไหร่
ได้เลยจ้ะ
ถ้าพี่พี่ญาโพสต์ว่าเออเดี๋ยวสวยสัก
เป็นที่ระทึกไปหน่อย
หนึ่ง อ่าหนึ่งสองสาม
กล้องนู้นด้วยครับกล้องนู้นด้วย
อ่าวันนี้เป็นวันแรกที่เจ๊ฝนสวยแซ่บซิ่งยำแซ่บซิ่ง มาโรงงานโกดังพี่ญาคนรุมเป็นครั้งแรกถามว่าลูกค้าตอบรับดีไหมเยอะมากลูกค้ามารอตั้งแต่หกโมงเช้า กว่าจะได้กินก็สิบเอ็ดโมงเนาะ
คิวแรกสิบเอ็ดโมง
คิวแรกสิบเอ็ดโมงแต่ลูกค้าไม่ย่อท้อ ลูกค้าก็รอกันตั้งแต่หกโมงเช้านะ ดู คิวยาวมากเลยของเขาอร่อยจริงเด็ดจริง
พี่ญากินแล้ว
พี่ญากินแล้ว
แล้วเป็นไงบ้างพี่ญา
อร่อยเหมือนเดิม
วันนั้นเรากินที่เซ็นทรัล
วันนั้นกินที่เซ็นทรัลนะยังไม่สดเท่านี้
ที่นี่มาถึงสด
ที่นี่สดกว่าอร่อยกว่า
ครับ
เพราะเขาทำมาเพื่อพี่ญาโดยเฉพาะ
อ๋อ
อืม
ใหญ่แป๊บนึงขอจอดเดียวๆหน่อยขอแซลมอนแซลมอน
ดูดิ คิวยาวเหยียดไม่มีเวลา ห้าสิบบาท ขายได้ไหม เขาอยากเอาขายได้ไหมเนี่ย
ขอแบบแปลกๆครับที่ไม่ใส่
ไปไป เขาจะเอาอ่ะ นี่เจ้าเค้กกับพี่ญาอยู่ เอา เอามา พี่ดู
ไม่กลัวอะไรค่ะตัวในแถวไม่ได้แยกให้ไม่ได้ค่ะ
พี่ต้องไปตั้งค่ากล้องอ่ะเนี่ย พี่ไม่ได้เอาเลยเนี่ยค่ะ มันเหมือนว่ามันไม่ได้
หมายเลขสิบสี่ครับถือไว้ก่อนนะคะ
ต้องไปหา
เฮ้ยแก้วมาเร็วแก้ว ยังมียังมีเอายกลังมาเร็วลูก ยกลังมาเร็วยกลัง
ปลาร้า ปลาร้า ขวดเล็ก ไม่ปลาร้าขวดใหญ่
ไอ้แก้วมาเร็วหัวแซลมอนจะหมดแล้วนะมึง